ครับสวัสดีเพื่อนพี่น้อง ต่อกันนะครับพี่น้องตอนรับเข้าสู่สองของสาวไมพากินพี่น้อง เมื่อนี้ที่พาพี่น้องมากินหนูเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอ็น เงียงคืนนี้พี่น้อง ไปลัดป่าพี่น้อง ไปลัดป่าเพราะว่าปัจจุบันได้ได้หนูพี่น้องเลย ตรงนี้หนูนะ หนูใหญ่อย่างนี้ว้าวใหญ่นะพี่น้อง
อ๋อ ตัวใหญ่อะไรนะ
ตึกแหว
ฮะ
ตึกแหว
ตึกแห่ได้หนู
มันมันลอยน้ำมา
เอา
เสียงท่วมเลยหัวยังวะ ตึกแหพี่น้อง ตึกแหติดแหติดแหแล้วออกจากแหอีก ออกจากแหแลนไหลเอาแถวป่าพี่น้องเกือบบ่ได้ ตรงใหญ่
แรกปิดแล้วแล้วประตูหัน ปิดได้ก็ได้
พี่น้อง อันนี้เราก็สิมา ลกขนพี่น้องลกขนออก มันจะเงิน เป็นตะกินพี่น้องนะลกขนมัน เผาเนี่ยมันขิวพี่น้องเอากระสิลกเอา มันเผาเนี่ยมันขิวดิ ลกขนเอา สุดบาลาต้องลกขนพี่น้อง หนูเทิกเต็ม นี่ทำมัน หนูเทิกเต็ม ทำมัน ยังไม่ทันได้เต็มเต็มโตนะแต่ทำหน่อยๆ ตัวเบลอได้หน่อยหน่อย ก็สวย พี่น้อง หลังจากที่เรา ลกคนแล้วเห็นปะ เห็นปะ เขียงงามเลยพี่น้อง ตัวเบลอเลยบักใหญ่เลยกำกับผม เอาลกคนครับ ลนไฟเรียบร้อยพี่น้องรอถ่า สาวไม้มาเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้กินเราคอยติดตามกันกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะเอาไว้สนิทสักก่อน นี่ครับ ก็เป็นใหญ่ เป็นหนูเถิก ทำทำเป็น หนูผูกพี่น้อง ตักตอนตักตอน ตักตอนอบทำไมนะ จะกินอบพี่น้อง จะกินอบหนูนะ
เอาให้ข้าไปเอาขาไม่เนี่ยโหมาใส่เห็นบ่ได้แล้วเนาะ
หืม
แม่นบ่เฮ้ย
บ่
แกงน้องไม้ใส่ยังบัดนี้
ให้หมอ
แล้วใส่อย่างอีก
หืม นี่พี่น้องนี่ สดสด
จักมือใดแหละ
นี่พี่น้อง ตับปากใหญ่พี่น้อง เบลอเลย งามเลย ออกคนพี่น้องสูตรนี้บ่เหม็นบ่ขิว ไข่หำน้อยๆพี่น้องนี่ไข่หำนี่ก็เป็นไงนี่ไข่หำตัวนี้ <laughs> มาดูต้องขาวตัวน้อยๆมาทำไข่หำบักใหญ่ ป้าเนื้อก็งามเลยครีมนี่ป้านะ ยอดเลย อุ้ย อย่างนี้พี่น้องคือแสบ ว่าที่ย่างกินคักๆเลยนี่ สาวไม่ มันจะกินโอ๊บพี่น้องเลย ก็เลยสิโอ๊บให้คนกินจ้า
จะอยากจะอยากกินยังจ้ะ
ตามใจ กินย่าง
ปิ้ง
ตามใจภรรยาพี่น้องเอ้ย ตัดตอนใหญ่นะอก ฮะ บ่
เฮ็ดตอนหน่อยไปเลยแหละ
อบอบก็สิตัดตอนหน่อยบ่อบเลย สนใจเรื่องของมันบ่ครบ หาไทยนาพี่น้องเอ้ย หาเผากาเผาหมอ เดี๋ยวเบิ่งซื้อวัวกินกา วัวกินกาเบิดตาหนึ่งสองตาแล้วเลย ฝนบ่มาสิใส่ปุ๋ย นี่พี่น้อง เห็นปะหนูตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ตับไปเลยเลย ไปซะเลยไม่ไม่ให้กิน อย่านะพี่น้อง เกือบเป็ดกันมัน